ครับสวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องชมบรรยากาศบ้านดงสารเด้อพี่น้องเด้อน้องตั้งเป็นคนขับรถสามล้อให้ ก็สิพาเที่ยวชมทางนี้กับป่าอย่างเด้อพี่น้อง ทางนี้บ้านคนอันนี้เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยว ทางนี้ขายก๋วยเตี๋ยวให้เด็กหน่อยเออ พาเที่ยวชม บ้านดงสาร ครับ
บ่ไก่
อืม เฮาบ่ได้เลาะบ้านดงสาร โดนแล้วเนาะ บ่ได้ถ่ายผมบ่ได้ถ่ายลงเที่ยแล้ววะบ้านดงสาร
แม่น
เออบ่ทันถ่ายลงเที่ย
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โอ้โอ้
ก็สิพาพี่น้องเที่ยวชมเบิ่งจักหน่อย
ได้
ครับ
ละ
โอ้เฮ็ดจุลีจุลินทรีย์ตัวนั้นหดต้นไม้ เออเดี๋ยวพอเด่นมาอยู่บ้านพอเด่นก็สิเฮ็ดใบคือกันไปหดต้นไม้อันนี้วัดเด้อครับวัดกลางบ้าน ของบ้านดงสารนี่ ครับ อันนี้ทางนี้คือวัด
โอ้คนบ่อยู่เว้ย
ทางนี้คือหมู่บ้าน
ไปหน้าบ่ ไปหน้าอย่าไปหน้าอยู่บ่มีไผอยู่เรือน
อือ เฮ้ยเป็นบ่อยู่ว่าซั่น ครับวันนี้ทางเข้าวัดครับพี่น้อง วัดปัญญา ปัญญาวรารามบ่ ชื่อวัดครับ อันนี้คือบ้านคือ บ้านหนองสารเด้อพี่น้องเด้อ เที่ยวชมน้ำกันไป ครับ ครับอันนี้ทางไปบ้านพ่อเฒ่าผมอันนี้ทางฟ้ากลางบ้าน ทางฟ้ากลางบ้าน น้องตั้งพาเที่ยวชมเที่ยวเล่น บ้านหนองสารครับ อยากแนะนำบ้านหนองสารให้พี่น้องเห็นพี่น้องรู้จักครับ อืม นี่ก็ ทางออกไปทางหนองบักแซวครับ นี่คือบ้านหนองสารเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นก็นั่งอยู่เฮียนอยู่ซ่านครับ นั่งเล่นไปบ้านเฮาครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศ หลังฝนตก ครับหลังฝนตกนี่คือบ้านหนองสารครับ นี่ก็ร้านค้าครับ มาซื้อแนวอยู่ในกินก็ซื้อนี่แหละครับนี่ ออกไปซอยนี่อีก ครับอันนี้ป้าอุ้มหอครับเนี่ย
มันลัดไปทางอันเส้นเก่าได้นะครับ
เออ ลัดไปทางเส้นเก่าเฮาได้ครับ ชมบรรยากาศบ้านดงสารเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กับทางนี้กับป่าครับ เป็นป่าต้นบักเงี้ยวหลายๆพี่น้องบ้านดงสาร
ยังเอาบ่ได้
ต้นบักเงี้ยววะหลายขนาด
กำลังเป็นหมา
กำลังเป็นหมากพี่น้องสงกรานต์นี่ก็จะได้กินแล้ววะ ปกติกินใส่สงกรานต์ พาพี่น้องเที่ยวชม
บ่มีไผอยู่เฮือน
บ้าน ดงสารครับ
บ่มีไผอยู่เฮือนจักคน นาบ่
อันนี้ก็คอกงัวคอกควายเพิ่นปลูกสมัยเก่าเนาะ โอ้ฝุ่นหลายขนาดเลย
ยายมาแต่น อ่าอ่า
โอ้ บ้านผู้ใดบ่ปลูกป่าย่างพี่น้อง บ้านดงสารพี่น้องโอ้บักมีเต็มต้นเลย พาพี่น้องเที่ยวชม ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อจังเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องครับผมคลิปนี้บ่มีหยังหลายพาเที่ยวชมบ้านดงสารนะซื้อดอกครับ ครับผมสวัสดีครับ